เฮ้ย เมืองนี้เงียบสงบจังเลย อยากให้มีคนมาอยู่เยอะๆจัง โอ้ ได้เวลาทำภารกิจละ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องไปคุยกับเจ้าทีวีในจินตนาการก่อน ตึ๊ด สวัสดี
สวัสดี สวัสดี มาทำไม ให้ไอบ้านนะ
มาทำภารกิจไงคะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lon Survival อี พี ที่
สี่
เฮ้ย ชัวร์เหรอ
ชัวร์
แน่ใจ
แน่ใจ
อ่ะแน่สิ
อันแน่สิ
แน่นะ
ไม่แน่นะ
อ้าว
<laughs>
อ้าว ทีมงานของ อี พี ห้า
โอ้เหรอ
น่ะ เห็นไหมเห็นไหม
<laughs>
เออ โอเค วันนี้ภารกิจของเจ๊เนี่ย ก็ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายครับ เจ๊จะต้องสร้างฟาร์มสัตว์อ่าเจ๊มีฟาร์มพืชแล้วใช่ไหมเจ๊ก็ต้องสร้างฟาร์มสัตว์เพื่อที่จะเก็บ อ่า มีทั้งม้า หมู วัวไก่ใช่ไหมมีอะไรอีก
ม้าหมูวัวไก่
มีปลาด้วยปะ
ปลา
อ่า ใช่ไหมใช่ไหม
ม้าหมูวัวไก่ปลาโอเค
มีแกะด้วยนะ มีแกะด้วย
โอ้ยเยอะจังเลยแกะ
<laughs> เออ ลืมบอกไปว่าหน้า ไข่ไก่อะไรพวกเนี้ยสามารถเอามาแลกได้นะ คือเอาเอาแกะ เอาไก่มาลากมาเลยที่ที่ห้างอ่ะ อ่า
อือฮึ
เดี๋ยวจะ pre-order เข้ามาให้ หลังจากนั้นเจ๊ก็มาเอาไข่ที่ร้านอ่ะไปไปทำได้อ่า
โอ้โห อ๋อ
ไปเพิ่มผลผลิตให้ไก่ให้หมูได้
โอเค
อืม โอเค วันนี้ก็โชคดีนะ ไปละ
ตึ๊ดเออเดี๋ยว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 
อะไร
วันนี้จะมีผู้ช่วยไหมอะ
ไม่รู้ ไม่รู้ ไปหาเอาเอง ไปละ
โอเค เฮ้ย ให้เราสร้างเลยนะ มีม้า มีวัว มีแกะ มีไก่ มีปลา มีหมู โอเค น่าจะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงได้ งั้นก่อนอื่นเราต้องเจอผู้ช่วยก่อน จะมีหรือเปล่า เขาจะอยู่ไหนนะ ปกติเขาต้องอยู่ที่ห้างสรรพสินค้า สงสัยไม่อยู่ งั้นเราเดี๋ยวไปดูที่บ้านกันละกันนะคะ ปะปุ๊กปิ๊ก ได้เวลาทำงาน เราต้องหาเชือก เฮ้ย ใครแอบกินข้าว
ยำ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 
เอ้ยคุณคะ
ยำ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 
คุณมากินอาหารในอะไรบ้านดิฉันคะ
ยำยำยำ โอ้ยหลงทางมาไกลหิวมากเลยค่ะ
โอ้โห แล้วเข้าบ้านโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยนะคะ
ยำยำยำ เห็นไม่มีเห็นประตูไม่ได้ล็อกอะค่ะไม่มีใครอยู่ด้วยอะ
โอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ่อ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะกิฟนะคะกิฟปุรินะคะสวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะพี่กิฟปุริ
โอ้บ้านน่าอยู่มากเลยนะคะเนี่ยอาหารก็มีพร้อมเลยโอ้
โอ้ย ใช่ค่ะสร้างเองกับมือเลยนะคะ ไม่ได้อวด
ว้าว
<laughs> คือวันนี้ได้รับภารกิจมาค่ะ
โอ้
ให้เราทำฟาร์มสัตว์
ว้าวของชอบเลยค่ะเหล่าบรรดาสรรพสัตว์
ก่อนอื่นเราต้องทำฟาร์มก่อนแล้วค่อยไปหาสัตว์ใช่ไหม
เอ่อเราเราต้องเริ่มจากการเอาสัตว์ไปทำอะไรก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะนั้นมามีเชือกไหมอ่ะเชือกเชือก
เชือกเชือก
เชือกเชือก
และเชือกหาจากไหนอะคะ
หาหาจากหาจากอันนี้ค่ะมี slime ball ไหมคะ slime ball
ไม่มีเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นต้องเอาข้าวไปล่อแล้วมั้งคะเนี่ย
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่
แต่เริ่มจากตัวอะไรอ่ะ
เอ่อมีอานม้าอยู่ค่ะถ้าเจอม้าเราก็เอามาได้
โอเค
แล้วก็ เอาไปทุกอย่างเลยเจออะไรก็ล่อมาหมดเลยค่ะ
โอเคค่ะมา
แล้วก็แครอทไม่มี เอ๊ะ เอ้ย
มีในฟาร์มไหม
ไม่มีแครอทอ่ะ
โอ้ยหรือว่าเผลอกินไปแล้ว
โอ้ยพี่กินไปเหรอ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้เข้ามาอะไรเจอเจออะไรวางอยู่ก็หยิบกินหมดเลย
โห
มีคอนกรีตไหมคะที่นี่
หาจากไหนอะคะ
อ่ารู้สึกว่าจะใช้ทรายแล้วก็ gravel เอามาผสมผสมบันปั้นรวมกันค่ะ
ทรายแล้วก็กาเวลทราย
หา gravel อยู่นี่อ่ามีทรายไหมเอ่ย
ทรายคุณแม่ขอร้อง
<laughs> มีอุปกรณ์เครื่องใช้เนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวค้าก่อนค้าก่อน
อุ้ยหนูไอรอนเพียบเลยค่ะ ไปเบิก
อ้าว
เนี่ยค่ะ
ไปเบิก <laughs> ใช้หินไปแล้ว
<laughs>
ว้าว
ว้าว
ว้าวมืดค่ะว้าว
มืดแล้วเหรอคะ
เราต้องนอนก่อนหรือเปล่าคะ
นอนนอนค่ะ
อุ้ยตายแล้วอยู่ก็ได้มานอนบ้านสาว
<laughs>
อุ้ยปิดประตูไป โอ้ยตายละ
ซักผ้าปูเรียบร้อยค่ะ
โอ้โหหอมมากเลยค่ะ
แต่หนูฉี่รดที่นอนไปแล้วอ่ะ
โอ้ย เราเอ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 าข้าวไหมคะ
เอาเอาเอาค่ะเอา
ล่อล่อแกะล่อวัวมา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 
มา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 เป็นอาหารของข้าซะ
ไม่มีไม่มีไม่มีเชือกก็ต้องทำแบบนี้เนาะ
ใช่อาจจะหัวร้อนนิดนึงทำไมไม่เดินมาอย่างเงี้ย
อืม เอากี่ตัวคะเอากี่ตัวคะ
เอา เอ๊ะเขาบอกว่าให้ลากไปที่ห้างสรรพสินค้านะคะ จะได้ไปเบิกได้
โอ้ โอ้เอาไปสกัด ดี เอ็น เอ แน่เลยใช่ไหม
ไม่ใช่
มาสกัด ดี เอ็น เอ โคลนิ่งมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วลูกมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
อุ้ย
อ่ะ
อุ้ย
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 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือว่าได้ข่าวว่าต้องการ ดี เอ็น เอ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ผมมาจัดการให้ครับ
โอ้โหพนักงาน
แค่
อ๋อ
ในห้าง
ส่งแค่ส่งวัวกับแกะมาให้ผมก็พอครับ
เอาไปเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เขาน่าจะสงสารเรา
เดี๋ยวนะ ทำไมเขาถือดาบโอ้เขามา
ได
โอ้
ถือให้
ย
เรียบร้อยแล้วครับ
ได้เลือดไปแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวไปรอที่บ้านเลยนะครับ และอีกสักพักหนึ่งสามารถไปซื้อได้เลยนะครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
โอ้ โหดร้าย
ไปก่อนนะครับ
โอ้โห
ลุงเขาลุงลุงคุณเมื่อกี้หน้าตาน่ากลัวมากเลยนะคะเนี่ย
เขาเป็นพนักงานร้านค่ะ
โอ้ หน้าเขาเข้มมากเลยค่ะ ดูดูดู
ไม่คิดว่าเขาจะดุขนาดนี้
อุตส่าห์พามาแทบตาย น้องกลายเป็นเลือดไปซะแล้ว
เฮ้ย นี่ไง พี่มีบึง
อ๋อบึ้งนี่ไง มาทรายยังอยู่ในนี้แล้ว มีไหม gravel ด้วย โอ้ บุบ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 
อุ้ย
ดำน้ำดำน้ำ
อ๋อ
บุบบุบบุบ
โลเพสุด
อ่า โอ้ตะคริวกินค่ะ โอ้ยจมน้ำแล้วหายปอด
ๆอะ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 
เอาไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ๊ะโต๊ะค้าแถวใกล้ๆมีไหมคะเนี่ยเฮ้ยดอกไม้
โทษครับ อ๋อ ดอกไม้สีเหลือง สีแดง
อ่า
แล้วก็สีขาว
อ่า มีกระปิกกระดูก กระดูกไหมคะ กระดูก
กระดูกมีค่ะ
และน้ำหมึกอะคะ
น้ำหมึกไม่มีค่ะ เอาไปทำอะไรอะ
เอาไปผสมสีอะคะ
อ๋อ
ผสมสีผสมสีเอ๊ะ
ความรู้ใหม่
ถ้าเราเอา คอนกรีตสีหนึ่ง
ค่ะ
ไปปลดล็อก
ค่ะ
เราจะได้สีอื่นด้วยนะคะ หรือว่าสีใดสีหนึ่งสีนั้นนั้นไปเลย
สีใดสีหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะแต่อย่างนี้ต้องสะสมสีหลายๆสีแล้ว
ใช่แล้ว
ได้แหละคอนกรีต สี
โอ้
ถ้าเอาไอ้คอนผงคอนกรีตเนี่ยนะคะ ไปโดนน้ำน้องก็จะเปลี่ยนสภาพจาก ร่วนๆกลายเป็นก้อนแข็งๆ
อืม เปียกๆ เป็นก้อนแข็งๆ
ใช่
เหมือนดินเหนียว
ใช่พอโดนใช่แล้ว แต่ตอนนี้คือน้องเหมือนน้องเป็นผงอยู่ ลองค้าไหมคะ ลองค้าเป็นไหมคะอุ้ย
ลองค่ะลองค่ะ
เออมีอันนี้อีกไหมคะกาเวล
กาเวล กาเวล
หรือเราสามารถไปซื้อในช็อปในห้างสรรพสินค้าได้
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคโอเคนั้นไปเดี๋ยวไปปลดล็อกกันดีกว่าเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พนักงาน
สวัสดีครับ
เอาของมาขายให้ร้านกาเว
pre-order
ได้เลยครับ
อันนี้ไข่
ลกับทราย
เคย เคยอยู่ดีๆแล้ว
ร่วง
มีกลิ่นเลือดคาวไหมครับ
อุ้ยทำไมโหดจังเลย
ยืดค่ะ
เอาอะไรบ้างนะครับ
ทำไมเขาเปลี่ยนไปอะคะ
มีอันนี้ด้วยค่ะนี่อ่ะให้ไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยเขาจะทำ
เออ
ขอโทษค่ะขอโทษ
อะไรคะเขาจะทำอะไร
ของที่สั่งมีสีนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สนใจกินเนื้อวัวสดๆไหมครับ
ไม่เอาค่ะ
โอ้เออทางนี้ครับทางนี้พอดีโชคดีผมแสดงหนังฆาตกรนะครับ ก็เลยอินอินบทบาทนิดนึงครับ
โอ้ โอ้โห
นี่ครับผมตรงนี้เป็นวัวนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นแกะนะครับ
โอ้มาแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ก็แงะครับ แงะปุ่มออกแป๊บหนึ่งครับแงะปุ่มออกเรียบร้อย
ไม่มี
มันคืออะไร
แล้ว
ฮะ
มุกครับมุก
เอองั้นเรากิบแกะกันดีกว่าค่ะ
แต่ลงข้าวนี่กดออกมาเป็นเมล็ดหรือเปล่า
เป็นเป็นเมล็ด
เป็นเมล็ดนี่นะ เดี๋ยวนะ
ของบางอย่างมันต้องสดๆครับ ซื้อมาดองไว้มันจะเสียครับ
อันนี้อ่ะเอาอันนี้อันนี้อ่ะ
โอ้โห ฉลาดซะด้วยนะครับ แม่ ได้เลยครับ
โอ้ แหมจะได้จะได้กดออกมาแล้วไม่ได้เป็นเมล็ดอีกต่อไป
ชีวิตดีดี
เอ๊ะกับกับเอ๊ะกับกับ
อ๋อ เฮ้ย
เฮ้ย
กับเอ๊ะกับกับ
เฮ้ยโอ้
ไหนดินี่เสียงว่า
อ่า
โห
โอ้
ผมเอาของมาส่งแล้วครับ
โอ้โห
ขอได้ไหมคะขอได้ไหมคะ
ว้าว โอ้โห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  โอ้โห
ครบแล้วครับเออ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 ลาผมครับลาผม
ถามถามหน่อย
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว
ขโมยมาแล้ว
ลาผม
ใคร เอาลาหนีอ่ะ
มามามา
ทำไมลาหนีอ่ะ
อุ้ยเอาเอาเอา
เฮ้ยนี่มันลา นี่มันลาผมเนี่ยมาหาเจ้าของไงครับ
ลาวิ่งกลับไปหาเจ้าของ
คุณจะขโมยลาผมได้ยังไงครับ
เอาเข้าบ้านเอาเข้าบ้าน
โอ้ย ไม่คุ้มเลยหมู่บ้านนี้เออลาโดนขโมยอีกของก็มาส่งให้ สวัสดีครับ
ไปครับ
อืม เอาน้ำมะนาวไหม
คือคือว่าอ๋อไม่เป็นไรครับ
อุ้ย
คือว่าได้ข่าวว่าต้องการคนเคลียร์ภูเขาเหรอครับ
เขาเป็นใคร อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ ผมมาจัดการเรื่องเคลียร์ภูเขาให้ครับ
หน้าตาน่ากลัวมากเลยค่ะเขาจะระเบิดหรือเปล่าคะ
งั้นผมขอจัดการเลยนะครับ
ไม่ค่ะ เอาค่ะจัดการเลยค่ะ
อ้าว <laughs> นึกว่าจะแนะนำ
คือว่าผมผมเคลียร์ของเสร็จแล้วนะครับ
เฮ้ย อ๋อ
พื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เสียงเหมือนกันทั้งหมู่บ้านเลย
น่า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 กลัวจังเลยอะหน้าตา
เนี่ยแล้วส่วนเอานี้คือของที่ได้มาจากการเคลียร์นะครับ
โอ้โหไม่ไม่เก็บกลับไปทำงานแล้วค่ะไม่มีช่องใส่เลยค่ะทำไงดีคะ เนี่ยกำจัดของด้วยทำนี้ปิ้วปิ้ว
โอเค ได้เวลานอน
นอนอะไรกัน
คนไม่เท่เขาไม่นอนกัน เฮ้ยเฮ้ย กล่องกล่องไหมค่ะกล่องไหม
ฮะ
กล่องไหมค่ะ
เอาเอาเอา
อุ๊ย
แย่แล้วแย่แล้วมันใกล้ไฟไป <laughs> ทำไงดีมันใกล้ไงไปอ๋อเอาดินเอาดินเอาดินดินดิน
ต้องถมต้องถมต้องถม
ปกป้องกล่องไว้ อุ้ยตายอุ้ยดีดีนะเมื่อกี้ถ้าไม่ถ้าหากเราเดินกลับไปใช่ไหมเราเดินกลับมาเราก็จะแบบอ้าว
<laughs>
หายไปแล้วไหนกล่องกล่องกล่องที่สั่งของที่สั่งไปหายหมด อุ้ย นี่สินะคะเหตุที่เราจะต้องนอน
คนที่ใครเขาจะนอนกัน
ทำไมต้องวางกล่องคราฟสองอันติดกันด้วยอะคะ
ไม่มันลกกระเป๋าค่ะ
โอ้ โอ้ยทำไมมันเล็งแต่บีอะคะ
น่าจะสวยเกินไป
<laughs>
<laughs>
ได้เลยค่ะตกลงนอนไม่นอน
อืมนอนดีกว่าค่ะ
จะนอนไหม
เดี๋ยวกล่องระเบิด
โอเคค่ะ อืม แต่จริงๆใช้ลายเดิมมันก็ได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนไลน์เดี๋ยวจะติดต่อเพื่อนไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยว ขออนุญาตเปลี่ยน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเขียบพอดีเลย ตรงนี้นะคะ
อ๋อ เปลี่ยน เปลี่ยนตำแหน่งค่ะ
ใช่ใช่เปลี่ยนแบบถอยหลังมานิดนึงอะไรเงี้ย
เยยุก็ตยามมียามมียามมียามอ้าว
โอ้ยพี่จัสตินมา มียำด้วยเหรอ
เฮ้ย
ได้ข่าวว่าขาดบล็อกเหรอครับ
อะไรมียำ
อ๋อครับไม่มีแล้วครับกินหมดแล้ว
<laughs>
ได้ข่าวว่าขาดบล็อกเหรอครับอยากได้บล็อกอะไรครับ
เออเหมือนตอนแรกเหมือนจะขาดค่ะ ตอนตอนนี้ไม่ขาดแล้วค่ะ
ใช่ค่ะไม่มีประโยชน์แล้วค่ะไป
อ๋อครับผม อันนี้กำลังสร้างอะไรกันอยู่เหรอครับ
เออใช้หน้าเท้าค่ะ
อ๋อ
เอ้ยใช้หน้าเท้า
โอเคครับโอเคครับอะอะไรนะฮะ
เหมือนใช้หน้าเท้าไหม
โอ้ใช้หน้าเท้าเหรอครับ อืม
<laughs>
เอผมว่ามันไม่มีความสมส่วนอันสุดท้ายเหมือนกันนะครับเนี่ย
อันไหน
ไหน
เนี่ยครับอันเนี้ยทำไมมันดูเบี้ยวๆเตี้ยๆกว่าคนอื่นเขาอะครับ
เดี๋ยว
ไหน
นี่คุณครับ
บี
คุณเจ
ฮะ
บีต้องสูงกว่านี้อีกหนึ่งบล็อกบี
ครับ คุณคุณผ่านบททดสอบไปแล้วนะครับ
บีระวังข้างหลัง
อ๋อ
บีต่อขาดไปหนึ่งบล็อก
นี่เหรอ
ใช่มันมันแค่มันอันอื่นเลย
คุณลองดูความสูงสิครับ
ไอ้ตอนแรกก็เอ๊ะสงสัยเอ๊ะทำไมอันนี้มันดูชนชนหัวว่ะแปลกๆ
โอ้ยไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยกลับดีกว่าเรา
เอ๊ะ
มันเตี้ยมันเตี้ยไปหนึ่งบล็อกอันเนี้ย
อ๋อ
เออ เอาใหม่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 หลังคาเตี้ยลงมาหนึ่งบล็อกเราต้องต่อหลังคาสูงขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นอุ้ยดีนะเนี่ย คุณลุงเขามาเห็นก่อน
ไม่งั้นก็เสร็จไปแล้ว
เราจะปล่อยให้ผลงานผิดพลาดไปได้
ผิดพลาด
อ่าแก้แก้ บิ๊กบิ๊กบิ๊กชอบกินอะไรเมนูอะไรบ้างคะเออคุยเรื่องอาหารดีกว่า
ชอบกิน เนื้อย่าง หมูย่าง กุ้งเผาค่ะ
เนื้อย่างเนื้อวัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เลิศเลยค่ะปกติย่างแบบ rare medium rare คะ
มีเดียมแรค่ะ
โอ้
เนื้อย่างร้อนๆแล้วพี่กิฟต์อะคะ
อ๋อโหพี่ medium rare นี่ชอบมากเลยเนื้อวัว
ฮึบ
ตอนแรกนับถือ <laughs> ตอนแรกนับถือเจ้าแม่กวนอิมไม่กินเนื้อ จนกระทั่งไปที่ญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ไปกินโดนวากิวเข้าไปแค่นั้นแหละก็เลย
ใช่
ลาก่อน
ปกติไม่กินเนื้อเพราะว่า พอลองไปกินที่ญี่ปุ่นก็ชอบขึ้นมาเลย
ใช่ใช่กินที่ตอนแรกกินแล้วมันอุ้ยมันเหนียวเหนียวว่ะ
อืมใช่ใช่
เหนียวมันไม่ใช่มันกินแล้วมันไม่ได้ เอาไปกินที่ญี่ปุ่นเฮ้ยทำไมมันมันอย่างนี้ได้เหรอนี่คือนี่เหรอคือสิ่งที่เราไม่ชอบมาตั้งแต่ตอนนู้น
<laughs> ค้นพบ สิ่งที่ชอบ
ทุกอย่างก็ถูกเลื่อนลงอันดับออกไปหมดเลยอุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย ไม่มีอะไรน้ำท่วม แล้วชอบกินทุเรียนไหมคะ
โอ้ชอบโอ๊ย
โอ้
แหมบีกินทุเรียนแบบนิ่มหรือแบบกรอบคะ
แบบนิ่ม
เอ้ยอยู่กันได้พี่ชอบกินแบบกรอบ จะได้ไม่แย่งกันคือนิ่มกินพี่กินไม่ได้เลยอ่ะ พี่กินแบบได้แต่แบบกรอบแบบแบบต้องกรอบบางทีกรอบแบบไม่สุกเลย
อืม อืมชอบนิ่มๆหวาน
กินนิ่มแล้วมันขมแล้วไข่แดงอะไข่ดาวชอบไข่แดงสุกหรือไม่สุก
ๆขอกรอบ
มันถึงไข่แดงอะนะคะ
ๆใช่ค่ะชอบสุก
อ๋อสุกสุกออกโอ้พี่ชอบกินดิบๆไข่แดงสุกนี่เขี่ยทิ้งเลยแบบไม่จะเกิดเป็นไข่แดงทำไมจะต้องสุกด้วยอะไรเงี้ยเลยอะ
ๆโอ้ สลับกันเลย
เฮ้ยทำไมมันสลับกันเยอะจัง
<laughs> เออเราใช้อันนี้เหมือนก๊อกน้ำ
อ่า ว้าว
ว้าวมีฟางข้าวด้วย อุ้ยมีตักเดียวด้วย
ฮะ
เพิ่งรู้ว่ามันตักตักได้ด้วย
ตัก
ตักเนื้อ
ตัก อ๋อตักเนื้อใช่ใช่
เฮ้ย
แต่เราต้องดับไฟก่อน ถ้าเราดับไฟแล้วเราก็
อ๋อ
เอาเนื้อมาแปะมันก็จะเป็นเอาเนื้อดิบมาตากแต่มันจะไม่สุกนะแต่มันจะอยู่อย่างนั้นตลอดไป
แต่มันเก็บไม่ได้อะค่ะ
อ๋อต้องทำให้มันสุกก่อนค่ะ
จะได้เสาใช่ไหมเฮ้ น่าจะเสร็จแล้วแค่เอาม้ามาวาง
เปิดไปจับม้ากันดีกว่า มีที่ขี่แล้วใช่ไหมคะ
มีแล้วค่ะ ทีนี้พกมาแล้ว
เลิศ
อ่ะนี่ไง
มาแล้ว
จับยังไงอะคะ
มา ขึ้นไปขี่ก่อนเอามือเปล่า
มือเปล่า
ขึ้นไปขี่เลยใช่แล้วควบคุมม้าดีๆบอกกับม้าว่าอย่าดื้อนะไปอยู่ด้วยกัน
อย่าดื้อนะไปอยู่ด้วยกัน
ม้าถีบเลย
<laughs> อย่าดื้อนะไปอยู่ด้วยกัน
เลยไปด้วยกัน
อ้าว
มาไม่ไม่ไม่ไป
หมาไม่อยากไป
ไม่ อย่ามาขี่ฉัน
ไปเร็ว
อย่ามาขี่ฉันนะเจ้ามนุษย์
โอ้ย
อย่า
จักคี
อย่านะหนักโอ้ยหนัก
อะไรนะ
ไม่เอา
ฆ่าหมาดีไหมคะ
อุ้ยตาย
ฮึบ
เอ้ย โอ้ยอ่ะยอมก็ได้ยอม <laughs> ยอมแล้ว
อ้าว
อ้าว
บินเลย
อ้าวแล้วแล้วหลุดไปพร้อมม้าด้วยอ้าว
อ้าว
กลับมาแล้วเอา
อ้าว มารักหรือยังอะ
เอ๊ะ มารักแล้วมารักแล้ว
เอ้ย
อ่า
อ่า
อ่าแล้วขี่ไปเลย
บ้านอยู่ไหนคะเนี่ย
ควบแย่ ทางไหนนะ
อ๋อแย่ละ
ทางนี้ปะ
อ๋อนั่นไง ดีนะสร้างสูงๆไว้ อืม ได้มาวิ่งไวนะเนี่ย
ปึ๊บ
ชึบ
โอ้โห
เข้าไม่ได้ค่ะ
อ่า ไม่อ่ะเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
อันนี้คืออะไรอะคะ ว้าย <laughs> โดนแกล้งแล้ว
กลับบ้านไม่นอนดีกว่า
อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ มีอะไร
ใช่แล้ว
ถ้าเสร็จแล้วสามารถส่งการบ้านได้เลยค่ะ
ส่งการบ้านที่ไหน
ที่ห้างสรรพสินค้าค่ะ
อ๋อ
งั้นก่อนโอเค
โอเค ฮะอ่ะต้องเอาไงต่อ
เอ่อ
ต้องไปนอนก่อน
ใช่ค่ะ
นอนนี่เลยก็ได้มั้ง
ชึบ ชึบ
มาเดะ
จินตนาการว่าเรากำลังดูทีวีนะคะ
โอเคค่ะ
ตึ๊ดตึ๊ด
<laughs> พูดอย่างนั้นดิเออพูดอย่างนั้นได้ยังไงเราเออมันคือทีวีจริงๆ ก็ยินดีต้อนรับพี่กิฟต์ด้วยนะครับพี่กิฟต์ปุรินะครับ
สวัสดีครับ
ใช่สามารถไปดูพี่กิฟต์ได้นะฮะวันนี้เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับทีมงานเดี๋ยวถามทีมงานแป๊บนึงนะฮะ ไชน่าทาวน์เลยเหรอ
อืม
อืม
มันไม่ขนาดนั้นซะหน่อย
เขาเรียกว่าสไตล์สไตล์ อ่าสไตล์ใช่
ไม่แล้ว จริงๆอยากจะทำให้มันฟรุ้งฟริ้งเลยแต่ว่าเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะปาไปยันตีหนึ่ง
อืมอืม
<laughs> ใช้เวลา
อืมอืม คือสิ่งก่อสร้างเห็นแต่ไกลเลยใช่ไหมเป็นกิโลก็เห็นเลยใช่ไหมแป๊ดเลยอ๋อมันช่างระบายอากาศลืมใส่กระจกเปล่า
ไม่
อืม
เป็นรั้วไงให้สัตว์
จะหายใจยังไงเล่า
ใช่สัตว์ต้องการออกซิเจนเยอะอืม
อ๋อ อ๋อ โอเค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  โอเคครับก็สิ่งก่อสร้างในวันนี้นะครับก็ผ่านนะครับ
เย
เย
เป็นสไตล์ที่
้
้
อ่าเป็นสไตล์ของพี่กิฟต์ปนเปกับเจบีนะครับอืมครับผมอ่ะเจบีปิดทีวีเลยแล้วเจบีก็พูดกับพี่กิฟต์เขาเลย
โอเคค่ะ ตึ๊ดตึ๊ด ก็วันนี้นะคะ ขอบคุณพี่กิบปุริจากช่อง
อิปุริ Channel ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับใครก็ไปดูได้นะคะ ช่องพี่กิฟนะคะ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์มีเน็ตโฮสนะคะ เช่นเคยนะคะ ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ดีๆให้เราใช้ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
อืม อืม
ฮะ ใครใคร
ไปดูพี่กิฟต์แล้วใช่ไหมคนดูไปดูพี่กิฟต์แล้วใช่ไหมอ๋อไปแล้วใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่ ใช่ ไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยช่องกิบปุรินะคะ
อืม
หน้าตาเหมือนคนที่ออกมาจากในทีวีเลยอันนี้
อ่ะเอาเอาใช่ใช่ครับออกมาจากในทีวีโอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย